งานนี้ค่ะพี่จีซูนะคะต้องนึกถึงน้องลิซ่าแน่เลยค่ะเจอคนไทยเป็นไม่ได้นะคะถึงกับร้อง My Only Thailand ค่ะแม้ว่าจะแปลออกมาแล้วมันจะงงๆไปสักหน่อยนะคะว่าพี่ซูค่ะต้องการหมายถึงอะไรนะคะแต่พอได้ยินคำว่า Thailand เท่านั้นค่ะได้ยินแล้วก็ชื่นใจเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพี่จีซูค่ะเธอดูตื่นเต้นนะคะแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะเมื่อเจอนะคะคุณคิมเบอร์รี่ค่ะดาราสาวชาวไทยค่ะที่ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนะคะกับทาง Dior ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรียกว่าคนสวยตระกูลคิมนะคะสองคนค่ะเขามาเจอกันนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะคนหนึ่งก็คิมเบอร์รี่นะคะส่วนอีกคนหนึ่งก็คุณคิมจีซูค่ะก็เลยมีโมเมนต์นะคะเมาท์มอยกันใหญ่เลยค่ะเหมือนจะได้ยินนะคะว่าคุณคิมเบอร์รี่ค่ะพูดว่านะคะเธอติดตามดูซีรีส์ Snowdrop ค่ะของพี่จีซูด้วยนะคะแสดงว่าน่าจะเป็น Blink อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้แอดก็เดาเอาอะค่ะแต่ว่าพี่จีซูนะคะเธอก็น่ารักมากๆค่ะเจอคนไทยปุ๊บนะคะเธอก็พูดว่า My only Thailand เลยอะนะคะอาจจะแปลว่ายังไงดีนะคะพี่ซูไทยแลนด์ของฉันเท่านั้นเลยเหรอคะพี่ซูแล้วก็ไทยแลนด์ที่ว่าเนี่ยรวมถึงน้องเล็กลิซ่าด้วยไหมนะเจอคนไทยปุ๊บค่ะก็ดีนะพี่จีซูค่ะไม่บอกว่าโอ้ my ลิซ่าของฉันอะไรแบบนี้นะคะก็แซวเล่นขำๆนะคะคือเมื่อคืนนี้ค่ะเขามีการจัดงานกันอย่างคึกคักนะคะที่ปารีสใช่ไหมเป็นปารีสแฟชั่นวีคค่ะอันนี้ก็เป็นงานของทาง Dior นะคะคุณคิมเบอร์รี่ค่ะเห็นมีคนถามอยู่เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเธอไปในฐานะอะไรนะคะเท่าที่ทราบก็คือเธอเป็น Friend of the House นะคะของ Dior ค่ะก็เป็นตัวแทนของคนไทยนะคะไปกระทบไหล่ค่ะ Global Brand Ambassador นะคะอย่างพี่ซูของเราด้วยนะคะอ๋ออีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเพิ่งรู้นะคะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะพ่อหนุ่ม Loren นะคะพระเอก MV ของ Blackpink ค่ะจากเพลง Love Sick Girl นะคะแล้วก็เป็นมือกีตาร์ค่ะขาประจำของน้องแชงเนี่ยค่ะก็มีไปงานนะคะปารีสแฟชั่นวีคค่ะร่วมงานกับทางแซงโรรองเมื่อคืนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเลยน่าเสียดายอยู่นะที่โรเซ่ค่ะไปไม่ได้นะคะเธอติดโควิดนะคะก็เลยอดไปค่ะไม่งั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นนะคะช็อตเด็ดค่ะที่ทั้งคู่นะคะเดินเข้างานด้วยกันก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาบรรยากาศคร่าวๆค่ะเป็นเก็บตกนะคะของเมื่อคืนมาฝากแล้วกันค่ะก็มีโมเมนต์น่ารักดีนะคะที่พี่ซูค่ะพูดถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า